วัยรุ่นจีนจำนวนไม่น้อยกำลังหลงใหลการขี่จักรยานวิบากหรือ BMX หนึ่งในกีฬาที่อยู่ในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกปารีส สองพันยี่สิบสี่ ที่นักกีฬาจีนคว้าเหรียญทองได้สำเร็จ ที่สนามฝึกซ้อมในเมืองเซินเจิ้นทางตอนใต้ของจีน โค้ชกำลังสอนการขี่จักรยานวิบาก ทั้งการหมุน การพลิก และการกระโดด ซึ่งได้รับความสนใจจากวัยรุ่นจำนวนมาก ผู้จัดการสโมสรบี
那销售情况说，呃，可以说蛮
เอ็มเอ็กซ์ในเซินเจิ้นกล่าวว่า หลังจากเปิดสโมสรจักรยานวิบากมา
起码就有六节。
หก เดือน กระแสตอบรับค่อนข้างดี มีนักเรียนมาลงทะเบียนเรียนกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ด้วยจำนวนผู้ที่ลงทะเบียนมากขึ้น สโมสรจึงเพิ่มสิ่งอำนวยความสะดวก เพิ่มทางจักรยาน และเพิ่มจำนวนห้องเรียนในร่มจาก สาม เป็น ห้า ห้อง การบรรจุกีฬาจักรยานวิบากในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก เป็นแรงบันดาลใจให้เด็กๆ และคนรุ่นใหม่ให้หันมาเล่นกีฬามากขึ้น ขณะที่ผู้ปกครองก็ส่งเสริมให้เด็กๆ เล่นกีฬาเพื่อประโยชน์ทั้งร่างกายและจิตใจ
很酷，然后又好玩。
นักเรียนคนหนึ่งบอกว่า มันเจ๋งและสนุกมาก ขณะที่ผู้ปกครองก็บอกว่าต้องการให้ลูกมีพัฒนาการด้านร่างกาย
然后第二个呢，让他就是。
และฝึกความเป็นนักกีฬาที่รู้แพ้รู้ชนะ จักรยานวิบากที่กำลังเป็นที่นิยมทำให้สโมสรมีแผนจะจ้างโค้ชที่มีประสบการณ์สูงมาฝึกสอน ขณะที่บางสโมสรเจอปัญหาขาดแคลนโค้ช โดยโค้ชหนึ่งคนต้องรับผิดชอบนักเรียน สิบห้าถึงยี่สิบ คน